สาม เทคนิคไลฟ์สดยังไงให้มีลูกค้าหลงรัก เทคนิคแรกนะคะ ให้เราใช้ภาษาที่ไม่เป็นคำศัพท์มากเกินไป หลายๆคนยังคงยึดติดภาษาทางการ คุณหมอเวลาเขาสื่อสารกับคุณหมอ แต่เวลาเขามาสื่อสารกับคนไข้ เขาใช้ภาษาแบบง่ายๆ เพราะฉะนั้นใครที่ติดภาษาความ perfect นะคะ ให้ใช้คำศัพท์ง่ายๆ จะทำให้ลูกค้าได้เข้าถึงแบบง่ายๆ ข้อที่สอง นั่นคือการสร้างมิตรไมตรีค่ะ เมื่อใดก็ตามที่ลูกค้าเข้ามาแล้วพยายามทักทาย ลูกค้าเอ่ยชื่อนะคะ เพื่อให้เกิดการเข้าถึงง่ายและเป็นกันเอง ข้อที่สาม นั่นก็คือบุคลิกดูดี ใบหน้าต้องดูให้สวยสดในบางครั้งนะคะ การออกหน้ากล้อง เราก็ต้องให้เกียรติตัวเองด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นใบหน้าและรอยยิ้มการแต่งตัวให้ดูดี เพราะฉะนั้นอย่าลืม สาม เทคนิคนี้ลองนำไปใช้กันดูนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับครูยุ้ยด้วยนะคะ